สื่อเกาหลีรายงาน Galaxy S24 Series จะเปิดตัวในวันที่ 17 มกราคมปีหน้า ก่อนหน้านี้เราได้เห็นรายงานจากจอแม่นอย่าง iUniverse ว่า Samsung Galaxy S24 Series จะเปิดตัวในวันที่ 18 มกราคมปีหน้าครับ ล่าสุดก็เลยมีรายงานจาก SBS Biz สื่อเกาหลี ได้เผยว่าจะเปิดตัวเร็วขึ้นอีกหนึ่งวัน คือเป็นวันที่ 17 มกราคมครับ โดยรายงานจาก SBS Biz ระบุว่า Galaxy S24 Series จะเปิดตัวในวันที่ 17 มกราคมปี 2024 ที่ซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตามข้อมูลนี้บอกด้วยว่าทาง Samsung ได้สรุปวันของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อย และการเตรียมตัวในงานนี้ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยครับ และยังมีรายงานเสริมว่า Samsung มองว่า Galaxy S24 Series จะเข้ามากู้สถานการณ์ในช่วงเวลาที่ท้าทายในตอนนี้ด้วยการใช้การชูโรงด้วยเทคโนโลยี AI อย่าง Generative AI คล้ายกับ ChatGPT และ DALL-E เข้ามาใช้งานในสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่นี้ ส่วนชิปเซตที่ใช้ใน Galaxy S24 และ S24 Plus จะมีรุ่นชิปเซต Exynos 2400 มีความแรง CPU มากขึ้น 30% GPU แรงขึ้น 70% และ NPU แรงกว่าเดิมถึง 14.7 เท่า รวมถึงการมีประสิทธิภาพในการประมวลผล AI ด้วย เช่น การแปลงข้อความเป็นภาพเป็นต้นครับ ส่วนในรุ่น Galaxy S24 Ultra จะเป็น Snapdragon 8 Gen 3 ที่นำวัสดุไทเทเนียมเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกคล้ายกับ iPhone 15 Pro ครับ โดยการเปิดตัวของ Galaxy S24 Series ของ Samsung ปกติจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ และพร้อมวางจำหน่ายในช่วงต้นเดือนมีนาคม แต่การเปิดตัวใน Galaxy S23 Series นั้น เร็วขึ้นเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์ และวางจำหน่ายช่วงปลายเดือนเดียวกันครับ ในขณะที่ S24 Series ก็ถือว่าจะเปิดตัวในช่วงกลางเดือนมกราคม ก็มีลุ้นว่าอาจจะขายจริงช่วงปลายเดือนมกราคมเลยครับ